ก็นี่ไงอาจารย์เอกก็ทำไงเห็นไหมโต๊ะสไตล์ loft หรือว่าที่เชียงใหม่ก็ทำไหมซื้อแผ่นสังกะสีแผ่นเหล็กเลยสองมิล ตากแดดตากฝนสองเดือนให้สนิมขึ้น พ่นแลกเกอร์เคลือบ แลกเกอร์บล็อกอะไร บล็อกออกซิเจนมันหายไปตัวหนึ่งสนิมมันก็จะหยุดอยู่แค่นั้น
อ๋ออยู่อยู่แค่
แต่กลายว่ามันกลายเป็น texture
คือเป็นสนิมผิว แต่ถ้าปล่อยนานหน่อยเข้าเป็นสนิมผุอันนั้นก็
นานหน่อยก็ไม่เหลือ
ก็ไม่ควรจะทำ
มันมันก็ต้องแบบมีระยะเวลาของมันไงเห็นนะ เนี่ยหลักการพวกเนี้ยเขาก็มาใช้
วิธีเร่งวิธีเร่งให้เกิดสนิมทำได้แค่วิธีเดียวเองไหม
เร่งให้เกิดสนิมอยากอยากเป็นสนิมใช่ไหม กลับไปบ้านเอาสายไฟปอกทองแดงพันเหล็กเลย
อ๋อเพิ่มเพิ่มพลังงานเข้าไปให้มัน
หืม ทองแดงกับเหล็กอันไหนดีกว่ากันอ่ะเหล็กมันอยู่กลางตารางอ่ะ
ทองแดงเนี่ยอยู่สูงกว่า
ทองแดงมันอยู่สูงสุดเลยอ่ะ ถ้าไม่กลัวทองหายก็ทองก็ได้ไป
ไม่สมมติ
ยิ่งเป็นเร็ว
อย่างสมมติถ้าเกิดเรา
รับรองหายทองหาย ลองมาดูดิ เห็นไหมมีใครสงสัยไหม
แต่ถ้าที่มันเป็นอยู่แล้วมันก็จะหยุดอยู่แค่นั้น
ครับ
ถ้าเราถ้าเราชุบกัน
เออ
ถ้าเราพ่น
อืม อ่ะทีนี้เราก็มาดูว่าอ่ะงั้นเรารู้แล้วว่าเหตุมันมาจากหนึ่งมันต้องมีครบสามองค์ประกอบ นะอันนี้คือพื้นฐานก่อนนะสอง ถ้าถ้าเราเทียบกับกับเหล็กมีแค่แค่สามองค์ประกอบแต่ถ้าเราจะเอาโลหะกับโลหะด้วยเพื่อขยายความขอบเขตความรู้ของเราเนี่ย ก็เราต้องจำไว้สี่ตัวหนึ่ง หนึ่งอะไรหนึ่งก็คืออากาศยังไงก็ต้องมีอากาศโอเคไหมสองอิเล็กโทรไลต์ก็คือน้ำ เอ่อไม่ใช่อิเล็กโทรไลต์น้ำอย่างเดียวนะน้ำมันน้ำมันหมูอะไรได้หมดเลยอะไรก็ตามที่อิเล็กตรอนวิ่งได้อะน้ำกงน้ำกรดอะอะไรก็ตามที่อิเล็กตรอนวิ่งได้เราเรียกว่าอิเล็กโทรไลต์หมดโอเคไหม ในทะเลน้ำทะเลคืออิเล็กโทรไลต์ โอเคไหมแต่เพอเอิญมันเค็มมันก็เลยวิ่งได้ดีไฟฟ้าก็เลยวิ่งได้ดีเพราะมันมีเกลืออยู่ โอเคไหม และทีนี้จากโลหะอย่างเดียวเนี่ยเราก็แบ่งเป็นสองอัน แอโนดแคโทด คือจากเราเราแบ่งว่าเป็นโลหะอย่างเดียวเนี่ย ใช่ไหมเราก็เอาโลหะมาแบ่งเป็นอีกสองอันแยกหน่อยว่าโลหะอันไหนคือแอโนดโลหะอันไหนคือแคโทด แอโนดเกิดออกซิเดชันออกออ่างออกแสดงว่าอิเล็กตรอนออก ตัวไหนทำปฏิกิริยาออกซิเดชันตัวนั้นผุ ตัวแคโทดแคโทดเกิดปฏิกิริยา reduction reduction รอเรือ รอเรือคือรับ โอเคไหมดังนั้นตัวนั้นรับอิเล็กตรอนตัวไหนรับอิเล็กตรอนไม่เป็นไร โอเคไหมดังนั้นก็ไปเทียบสองโลหะดูว่าตัวไหนจะเป็นแอโนดหรือแคโทด ตัวไหนเป็นแอโนดตัวนั้นผุ นะก็ไปเปิดตาราง อี ศูนย์ ดู โอเคไหมมันก็จะ cover ไปจนถึงการเอาโลหะมาวางทับกันอะไรเงี้ยแล้วทำไมมันเป็นสนิมดังนั้นสแตนเลสเป็นสนิมได้ไหม สแตนเลสข้างในคืออะไร หนึ่งเหล็กละสอง โครเมียม อ่ะดูดิโครเมียม
โครเมียมโครเมียมตัวย่อมันคืออะไร
อ่า ถ้าเอาสแตนเลสไปวางกับเหล็กตัวไหนสูงกว่ากัน
สแตนเลส
กับโครเมียม
เดี๋ยวนะ โครเมียมนี่คืออะไรนะ
ซี อาร์
C R เจอแต่ C U ประเด็น
ซี ยู copper
F E C R ไม่มีอ่ะ
เออแสดงว่ามันเป็นตารางนั่นเนี่ยเขาต้องเป็นคือมันจะมีตารางที่มีธาตุทั้งหมดอยู่ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
นี่ไง
แต่ถ้าไม่ใช่ของแข็งบางทีเขาก็ไม่มาลงเพราะว่าบางครั้งอ่ะ รูปร่างอ่าอุณหภูมิห้องมันเป็นของเหลวเนี่ยเขาก็ไม่เอามาคิดเพราะว่าสุดท้ายมันเอาไปแปรรูปเป็นของแข็งไม่ได้ไงไม่คือไม่ได้ในเชิงใช้ชีวิตประจำวัน ใช่ไหมเพราะว่าชีวิตประจำวันแม่งมี status เป็นน้ำอะไรเงี้ยเอาที่เอาน้ำไปแช่ไป <laughs> มันไม่ได้ไงใช่ไหมดังนั้นบางครั้งเขาอาจก็จะอาจจะมีแต่อะไรที่มันแข็งได้ เพราะมันเอาไปแปรรูปได้มากกว่า
ทำทำไมสนิมถึงอันตรายกับคน มันทำไมต้องเหมือนเราโดนแล้วต้องไปฉีดบาดเทะคืออะไร
บาดทะยัก
เอ่อคือสนิมไม่ได้อันตราย ที่อันตรายคือเหล็ก
ผมก็งง
มันคือเหล็กออกไซด์ไงออกซิเจนอันตรายกับคนไหม ไม่อันตราย เหล็กอันตรายไหม
กับคนก็
ที่ก็เป็นบาดทะยักอันนี้มันเกิดจากอะไร
อันตรายในแง่ไหน โดน
งงสิงง
เออ
งงไหม อ่าเพราะว่าในในเลือดเราก็มีเหล็กถูกต้องไหม
อ๋อไม่ก็เราเพราะว่าเราก็ต้องตัวนี่เลยใช่ใช่
ในเลือดเราก็มีเหล็กแล้วทำไมเหล็กถึงเป็นอันตราย มันเยอะไปไง
อ๋อ
มันเป็นโลหะหนักแล้วมันเยอะ ต่อให้ในตัวเรามีเหล็กเหล็กที่อยู่ในเป็นฮีมของของเม็ดเลือดแดงอะนะเออ แต่ว่ามันมีแบบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ และอันเนี้ยเหล็ก แค่เราถูเนี่ยนั่นแหละ บางทีเป็นกรรมนะ
อ๋อ
คิดดูมันเข้าไปคิดดูมันเป็นพิษมันเป็นโลหะหนักมันเป็นพิษกับเลือด
คือไม่ใช่สนิมคือเหล็กมันเยอะไปหน่อยโอเคเข้าใจละ
และและใช่ว่ามันจะสะอาดนะมันก็มีเชื้อโรคด้วยมันก็เสริมกันไปอีกไง เออ บาดทะยักก็คือโลหะหนักก็คือเหล็กมันไปทำงานปฏิกิริยากับ ภูมิต้านทานของคน มันก็เลยเป็นบาดทะยัก
ที่ที่เราแย่เพราะว่าตัวเราสร้างภูมิต้านทาน
อ่าใช่
ถ้าถ้าเราไม่สร้างภูมิต้านทานก็ไม่เกิดอะไร
มันมันเยอะไปไงพอมันเยอะมันก็จะคิดว่าเป็นขยะ ในขณะที่จริงๆร่างกายเรามีเหล็กนะแต่มันนิดเดียวไงแต่ทีเนี้ยแม่งเข้าไปเป็นกรรมเงี้ยเออ มันก็ <laughs> มันก็ไม่ไหวนะมันก็ต้องขับออก
อันนี้คือถึงขั้นเข้าไปในเส้นเลือดเลยคือถ้าแค่ถือผิวยังไม่เท่าไหร่
อ่า ก็โดนไงก็โดนนั่นแหละแล้วคือมีรอยรอยรอยมีรอยเปิดให้มันเข้าได้อะพูดง่ายๆก็คือได้ได้แผลนั่นแหละ มีดเป็นสนิมมันแล้วมันบาดอะอย่างเงี้ยได้แผลไงมันไปปนเปื้อนในเลือดแค่นั้นนะปนเปื้อนแค่มีดบาดเนี่ยนะอันนั้นก็ถือว่าเยอะแล้ว เพราะในตัวเรามีเม็ดมันมีนิดเดียว
อืม
มันกลายเป็นโลหะหนักซึ่งร่างกายมันเอาออกไม่ได้